สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆและเพื่อน ที่รักงาน ศิลปะหัตถกรรมการต่อเรือจำลอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะทำเรือจำลองอย่างเดียวนะครับสำหรับท่าน ช่างใหม่ๆ หรือช่าง อาอาชีพ การต่อเรือ เรือใหญ่ นะฮะหรือประมงใหญ่ ก็ สามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้ครับนะ แล้วก็คุยในฐานะที่เป็นช่างต่อเรือเก่ามา พอ สมควร ทีนี้มันมีบางคำถามต่างๆอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่มีเวลามาลงเพราะว่าเร่งงานให้ลูกค้าอยู่ นะ เช่นว่ามีการถามมากๆ การแบ่งช่องหน้าต่างเรือประมงเนี่ยทำไมเขาถึงต้องแบ่งช่องเป็นห้าช่อง เจ็ดช่องมาได้หรือได้ เก้าช่องได้ แล้วทำไมไม่แบ่งเขาไม่แบ่งไม่แบ่งเป็นเป็นเป็นช่องคู่ เช่นสี่ช่อง นะไอ้สี่ช่องก็มีนะ สี่ช่องก็มีแต่มันหาหาน้อยหายาก แต่โดยมากจะเป็นสาม สามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องอะไรประเภทนี้นะ เป็นเพราะอะไรครับอ่าเป็นเพราะอะไร เออนี่นี่คำถามคำถามของของ น้องๆและช่างใหม่ๆ อันนี้ผมกราบ กราบเรียนก่อนนะครับว่าพี่เป็น ท่านเป็นช่าง ผู้ชำนาญการชำนาญงานมาแล้ว ก็ไม่ต้องมา <laughs> มาตำหนิตีฉินกันนะว่าเอ้ยรู้แล้วไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาสอนอันนี้อันนี้ผมจะคุยให้เฉพาะช่างใหม่ๆรุ่นใหม่ที่ก็ยังไม่รู้คำวอดมากับงานจริงๆเท่าไหร่นะก็อาศัยใจกล้า <laughs> รับงานมาทำตรงนี้มันเป็นเรื่องของ เทคนิคนะเทคนิค การทำเรือต่างๆ ของประมง อ่ะอันนี้เราว่ากันถึงบานหน้าต่างก่อน หน้าต่างเนี่ยอ้าวทำไมถึงว่าจะต้อง ต้องเป็นอย่างนี้อ่า หน้าต่างเอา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 รูปหน้าต่างนี้ขึ้นมาก่อนตัวนี้นะอ้าวนี่โอเครู้เรื่องละอันนี้อันนี้ไอ้ ก็คือ นี่ช่องหน้าต่างอ่า ช่องหน้าต่างของไอ้ การที่เราจะรู้หรือว่าไอ้ช่องหน้าต่างตัวนี้มันมาคือยังไงเนี่ยข้างบนก็มีสามช่องไหมข้างบนเนี่ยนะสามช่องใหญ่ๆของของกระโจมกระโจมกระโจมดูปลาเนี่ยนะ แต่ข้างล่างเนี่ยมะมันจะมีหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องนี่เดี๋ยวก็ถามมาคำถามมาถามว่าการจะแบ่งช่องของของของ อ่าหน้าต่างเนี่ย มันมันจะแบ่งยังไงให้มันเท่ากันหรืออะไรแบบไหนเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยจะเป็นช่องสี่เหลี่ยม อ่าบานหน้าต่างเนี่ย คือบานวงกบหน้าต่างเนี่ย มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยม นะครับเมื่อเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วเราจะยัดเข้าไปได้ยังไงบางทีบางครั้งก็ไอ้ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย แล้วผมก็งงเหมือนกันนะว่าจะเป็นเป็นเพราะอะไรถึงไม่งงไอ้ถึงถึงถึงไม่เท่ากันเอามาดูภาพนี้ก่อน อ่าอ่าอย่างเงี้ยหน้าต่าง อ่าเดี๋ยวช่วง อันนี้ช่วงประตูนะเอาว่าประตูไอ้ประตูนี้มันเป็นประตูประตูเลื่อน นะนี่เป็นประตูเลื่อนไม่เหมือนสมัยก่อนประตูเปิดปิดนะอ่า สมัยก่อนประตูเปิดปิดนะครับ เนี่ย ประตูเปิดปิดสมัยก่อนเนี่ยจะไปเปิดอย่างเงี้ยเคยเคยไหมเคย มีช่างเคยเห็นไหมไอ้เคยเคยทันไหมเรือรุ่นเนี้ย อ่านี่จะเปิดปิดอย่างเงี้ยเปิดปิดเปิดอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก่อนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ประจวบจะตกน้ำหลายหนจาก มาเปิดสมัยก่อนเนี่ยมันเปิดปื๊ดจะไปเงี้ยมันมีมันมันมีอย่างบางลำไงอ่านี่ว่าเพื่อเดี๋ยวประตูเหมือนประตูรถยนต์น่ะประตูรถเออรถรถบัสนะนะสมัยเก่าอ่ะอะไรเจ็ตชิเกมอะไรเงี้ย อ่าประตูเปิดไปอย่างนี้ออกมาเพิ่มเนี่ยนะแต่สมัยก่อนเดี๋ยวนี้สมัยนี้ใช้ใช้อย่างนี้อ่าใช้วิธีการอย่างนี้สมัยเดี๋ยวนะนะ ใช้วิธีการนี้เลื่อนไปนี่เลื่อนขึ้นปิดเลื่อนไปเอ้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยนะสมัยสมัยนี้อ่ะ เราคุยกันว่า แล้วทำไม อ่าทำไมมันถึงจะเป็นห้าช่องนะ อ้าว ก็เลยว่าสมมติเราเราแบ่งเป็นหกช่องเนี่ยหกช่อง ถ้าเราแบ่งเป็นหกช่องปุ๊บนะ อ่า ไอตัวตัวไอตัวช่องตัวนี้นะ ไอช่องตัวเนี้ย ไอไอไอเสาตัวเนี้ย มันก็จะมาอยู่ค้ำหน้าเนี่ย มามาค้ำหน้าตัวนี้ <laughs> ว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นหกช่องอ่ะนะอ่ามันก็จะเป็นหกไอตัวนี้มันก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้ข้างนี้สามข้างนี้สามนะอันเนี้ยตัวนี้ตัวกลางมันก็จะมาบังอันนี้พวงมาลัยนะมาถือพวงมาถือพังงามาถือพังงานะครับไอ้ก็มันก็อ่าบังบังในท้ายอ่ะบังตาในท้ายเขาอ่านี่ฮะก็ถึงเป็นแบ่งเป็นห้าช่องอ้าวแล้วทำไมจะต้องเป็นสองเมตรห้าสิบด้วยล่ะเรือประมงส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นน่ะนะสองเมตรห้าสิบสองเมตรเจ็ดสิบสอง คือเอาความสูงขอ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 งคนน่ะอ่าของคนไทยเราเนี่ยนะก็สูงอย่างมากก็อ่าร้อยเจ็ดสิบอ่าร้อยเจ็ดสิบแล้วแปดร้อยแปดสิบเนี่ยหายากนะอย่างผมเนี่ยอายุไอ้ก็อ่าก็ขนาดร้อยหกสิบฝ่าร้อยเจ็ดร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ยนี่ทำเก่งนะมันสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็ยืนนอนเลยยาวยาวจะจะนอนจะอะไรมันก็สบายนะก็คือจะทำแบบมันเอาไม่คุยนี่คุยนอกเรื่องแล้ว <laughs> เอาเอาว่าเอาเอาอย่างนี้อืม นึ่งไอ้จะทันหรือเปล่า <laughs> หกนาทีเนี่ยหกนาทีแล้วอ้าวเป็นเอาว่าเราแบ่งอย่างนี้แบ่งระยะเข้าไปแล้วโค้งสมมติก็วัดวัดมาแบ่งกัน ใช่ว่าไอ้เสานี่สามคูณสามคูณสามใช่ไหมแล้วหรือมันจะเป็นสามคูณสามนะนะสามคูณสามหรือสามนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วครึ่งอันนี้ตัวเนี้ย ไอ้ ตัวเนี้ยเนี่ย สามสามนิ้วสามนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วเดี๋ยวว่าผมทำหมายก่อนก็สามนิ้วตรงนั้นอ่ะนะแล้วก็มาถ้าไอ้ตัวนี้สบายหน่อยตัวนี้ก็เกือบเกือบเกือบจะเป็นจะเป็นฉากสี่เหลี่ยมไอ้หนึ่งต้นหนึ่งต้นเนี่ยหนึ่งต้นสองต้นเนี่ยเป็นฉากสี่เหลี่ยมนะแต่ไอ้ต้นตายปลายนี่สิเนี่ยต้นปลายเนี่ยจะวัดยังไงวะให้มันเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวนี้ช่วงนี้ปั๊บมันจะเป็น อ่าสิบแปดนิ้วนะสมมติว่าสิบแปดนิ้วความกว้างสิบแปดนิ้ว ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบแปดนิ้วนะอ่าอ่าอ่าสิบแปดนิ้วเพราะมันยังไงมันต้องผ่าออกมาอย่างเงี้ยสิบแปดนิ้วปั๊บเนี่ย มันจะไปยังไปอย่างนั้นไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้นะ อ่านะ มันต้องผ่ามาอย่างนี้ เนี่ยให้ได้ให้ได้มุมกัน เนี่ยให้ ให้ได้ฉากเหมือนกัน เออตรงนี้ก็ได้ฉากนะตรงนี้ก็ต้องได้ฉาก เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฉากกระจกไอ้ขอบเหลี่ยมกระจกที่มันเข้าไปไม่ได้ไอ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 ้ขอบขอบไอ้ไอ้กระจกหน้าต่างอ่ะมันจะเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะแต่ตรงนี้ถ้าถ้ามันเป๋ไปก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นช่วงของหน้าต่างเนี่ยมันควรจะต้องให้เท่ากันหมดเลยนะเนี่ยเท่ากันหมดเป๊ะเป๊ะมาเท่ากันหมดเนี่ย อ่าวัดยังไงก็ไม่ได้วัดอะไรหรอกก็แล้วก็วัดส่วนตรงอ่าเนี่ยเห็นไหมต้องเท่ากันหมดเลยตัวนี้ก็ต้องเท่ากันหมดเพราะอย่างนี้ไอ้ตัวนี้ไปไง เพราะ ตรงกลางเป๊ะเลยนะตรงกลางเป๊ะมันก็ต้องต้องเป๊ะเหมือนเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไว้คร่าวๆนะ หน้าต่างมันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมหมดนะเนี่ยนะมันถึงจะเข้าไป แต่นี้ การเข้าไปของมันเนี่ยเราต้องวัด วัดจากข้างเนี้ยมามามาอ่ากึ่งกลางเลยนะกึ่งกลางกึ่งกลางตัวเนี้ยกึ่งกลางนะ แล้วก็มาแบ่งช่องกันแบ่งช่องคุณแบ่งช่องช่องบนนี่เสร็จแล้วก็ต้องมาแบ่งช่องข้างล่างนี่ด้วยนะนะวางวางวัดให้มันเท่ากันแบ่งออกมาปั๊บเนี่ยสามสี่เที่ยว กว่าจะได้ตรงนี้สามสี่เที่ยวแหละเดี๋ยวแบ่งกันไปนะกว่าจะได้ได้ตรงจุดจุดของมันเนี่ยอ่า ไอ้ บานหน้าต่างเนี่ยนะเนี่ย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 ตัวเนี้ยต้องให้ได้ของมันเลยช่วงมัน นี่นะลองลองนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้ พยายามวัดตรงหน้าให้ได้ ข้างหลังก็ได้ได้แล้วก็แบ่งช่องกันไป นะพอเข้าใจไหมเนี่ย พอเข้าใจนะอ่า เอาละแค่นี้ก่อนนะครับไม่เข้าใจถามมาได้ตอบให้ <laughs> อธิบายอย่างนี้พอเข้าใจนะพอเห็นจะเห็นภาพนะอ้าวโอเคขอสวัสดีมีชัยกับทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมอ่าประจวบสุวรรณโชติ